เฮ้ยไม่น่ามาเอาภารกิจ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก แถมต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้มาอีกโอ้ยเนาะ ต้องก้มหน้าเข้าไปด้วย มีอิฐแตกด้วยสงสัยจะเป็นหน่วยที่แล้วที่ มัน ตอยถ้ามีโฆษณานะ พวกเขาก็จะแย่มากเออใช้ slow motion นี่แหละดีสุดแล้ว เฮ้ยว่าแต่ไอศพข้างหน้ามันคือตัวศพอะไร มันไม่มีศพดีนะ มีแค่ศพทหารนี่นะ เราใช้ skill พิวอยู่ เราเลยไม่เป็นไร Holy sh ไม่นะฉันต้องไม่มีขาเนี่ยนะ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก จะเอาดึงอมตะที่แกเป็นอมตะฉันจะฆ่าแก ให้แต่แกกลายเป็นซอมบี้อือ ฉันจะรอกี่ เออ เฮ้ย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  ไม่นะเออฉันถูกทอนอมตะ ตายซะเออ ภารกิจล้มเหลว ภารกิจล้มเหลวได้ยังไงดูเรวอ ฮัลโหลฮัลโหล นี่ใช่วอร์เมอร์นี่ใช่วอร์เมอร์ไหม อ้าว เออ
ให้น้องถูก่อน